กราบสวัสดีท่านโพธิสัตว์ผู้ติดตามช่องโชโฮธรรมราชบุตรธรรมตำนานทุกท่านครับ ตามคำสอนของพระพุทธศาสนาเราถือกันว่าเมื่อเราทำกรรมอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว เราก็จะได้รับผลกรรมนั้น แต่เพราะหลายคนไม่เข้าใจความหมายของกรรมว่าหมายถึงอะไร และหลักกรรมนั้นมีการทำงานอย่างไร ทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับหลักกรรมขึ้นมาในกลุ่มชาวพุทธ อย่างเช่นมีคนเชื่อกันว่ากรรมนั้นมีผู้คอยตามลงโทษผู้กระทำเรียกกันว่าเจ้ากรรมนายเวร หรือเข้าใจว่าเรามีคนที่คอยตามทำร้ายหรือจัดการตัวเราเพราะเคยไปทำกรรมไม่ดีกับคนอื่นเอาไว้ ทำให้เราต้องขอให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมหรืออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ในคลิปนี้เราจะไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรว่าสิ่งนี้คืออะไรกันแน่กับช่องโชโฮธรรมราชบุตรธรรมตำนานกันครับ เจ้ากรรมนายเวรคืออะไรแล้วมีอยู่จริงหรือเปล่า ความจริงแล้วในพระพุทธศาสนาไม่ได้ถือว่ากรรมเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้มนุษย์หรือสรรพสัตว์จะเจอกับเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ศาสนาพุทธจะสอนว่าทุกสิ่งมีเหตุผลหรือมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดสิ่งต่างๆ เช่น การที่ฝนจะตก โลกจะร้อน หรือสุขภาพของเราจะดีหรือไม่ดี สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากเรื่องของกรรมเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของเหตุปัจจัย และตามหลักพุทธศาสนา เราทุกคนมีกรรมเป็นของตนจึงไม่มีเจ้ากรรมนายเวรที่จะมาคอยกำหนดชีวิตของเรา เพราะถ้ามีเจ้ากรรมนายเวรของเราจริง ก็จะต้องมีเจ้ากรรมนายเวรของตัวเจ้ากรรมนายเวรนั้นอีกด้วยเหมือนกัน แล้วก็คงจะวุ่นวายแน่ๆเลยล่ะครับ ถ้าหากจะต้องมีเจ้ากรรมนายเวรของอีกเจ้ากรรมนายเวรคอยจองเวรต่อๆกันไป เหมือนคอยต่อแถวเรียงคิวทำร้ายกัน ดังนั้นพระพุทธศาสนาจึงไม่ได้มุ่งให้เราหวาดกลัวและทำบุญกุศลอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่ พระพุทธศาสนาจึงมักจะสอนให้เราอุทิศส่วนกุศลแก่ญาติของเราและสรรพสัตว์ที่อยู่ในภพภูมิต่ำที่เดือดร้อนและประสบความทุกข์เพราะไม่มีใครอุทิศส่วนกุศลไปให้ แต่ถ้าหากถามว่าพระพุทธศาสนาไม่ได้กล่าวถึงคนที่จองเวรต่อเราเลยใช่หรือเปล่า ก็ต้องตอบว่าไม่ใช่แบบนั้นเสียทีเดียวหรอกครับ เพราะพระพุทธศาสนาก็มีการกล่าวถึงบุคคลที่จองเวรเอาไว้บ้างเหมือนกัน เราเรียกบุคคลเหล่านี้ตามชื่อตรงๆเลยว่าเป็นผู้จองเวร ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเคยเจอล่ะครับ คนที่อยู่ดีๆ เมื่อเราไปเจอเขา แล้วก็ไม่เคยทำให้เขาเดือดร้อน หรือทำร้ายอะไรเขาเลย แต่เขาจะรู้สึกไม่ชอบเรา หรือถึงขั้นเกลียดเราโดยไม่มีเหตุผล ซึ่งเรื่องเหล่านี้หลายคนก็คงจะเคยเจอใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ในอดีตอาจจะเคยมีการจองเวรบางอย่าง หรือเคยทำเรื่องไม่ดีต่อกันมา เลยทำให้มีความรู้สึกเหล่านี้เก็บอยู่ในพื้นฐานของจิต เช่นเดียวกับกรณีของพระเทวทัตที่คอยจองเวรพระพุทธเจ้านั่นเอง ผู้จองเวรในที่นี้จึงไม่ใช่ผู้มีอำนาจเหนือเรา แต่เป็นมนุษย์หรือสัตว์ในภพภูมิเดียวกับเราที่เคยจองเวรเรามาในอดีตนั่นเอง ในคัมภีร์ธรรมบทเนี่ยนะครับได้กล่าวถึงผู้หญิงสองคนที่จองเวรกันมาหลายภพหลายชาติ เช่นเรื่องของนางกาลียักษิณีในคาถาธรรมบท ธรรมบทเรื่องนี้เล่าว่าภรรยาหลวงและภรรยาน้อยของตระกูลหนึ่งจองเวรต่อกัน เพราะภรรยาน้อยกำลังจะมีลูกให้สามี แต่ภรรยาหลวงเป็นหมันและมีลูกให้สามีไม่ได้ เมื่อใดที่ภรรยาน้อยกำลังตั้งครรภ์ ภรรยาหลวงก็จะวางยาให้ฝ่ายภรรยาน้อยต้องแท้งลูกถึง3ครั้ง แล้วต่อมาก็เสียชีวิต ส่วนภรรยาหลวงก็ถูกสามีและครอบครัวทุบตี เพราะทำให้สามีไม่มีลูกสืบสกุล ทั้งภรรยาหลวงและภรรยาน้อยต่างก็จองเวรซึ่งกันและกัน ภรรยาหลวงไปเกิดเป็นแม่ไก่ ภรรยาน้อยมาเกิดเป็นแมว แล้วก็ฆ่าลูกของอีกฝ่าย ชาติถัดมาภรรยาน้อยเกิดเป็นแม่เนื้อกวาง ภรรยาหลวงไปเกิดเป็นแม่เสือ แล้วก็ฆ่าลูกของอีกฝ่าย และเรื่องการจองเวรของทั้งสองคนมาจบลงที่ภรรยาน้อยในชาติแรก มาเกิดเป็นนางกาลียักษิณี ส่วนภรรยาหลวงมาเกิดเป็นธิดาเศรษฐีในเมืองสาวัตถี นางยักษิณีไล่ตามกินลูกของธิดาเศรษฐีถึง2ครั้ง จนถึงครั้งที่3 เมื่อธิดาเศรษฐีคลอดลูก ก็รีบอุ้มลูกพาหนีมาจนถึงวัดพระเชตวัน และได้พบกับพระพุทธเจ้า ทำให้นางกาลียักษิณีตามไปกินลูกของนางไม่ได้ พระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้นางยักษิณีเข้ามาในวัด แล้วทรงแสดงธรรมให้ทั้งสองคนเลิกจองเวรซึ่งกันและกัน และตรัสแสดงธรรมจนนางยักษิณีและธิดาเศรษฐีบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ทำให้ทั้งสองคนเลิกจองเวรและได้เป็นสหายกัน นางยักษิณีใช้อำนาจของยักษ์ทำนายสภาพอากาศให้ธิดาเศรษฐีสามารถจัดการทำนาทำไร่จนได้ผลดี ส่วนธิดาเศรษฐีก็ตอบแทนด้วยการมอบอาหารดีๆให้กิน เป็นการตอบแทนเพราะนางยักษ์บรรลุธรรมแล้วจึงไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีก และชาวบ้านที่รู้เรื่องนางยักษ์ที่ช่วยแนะนำทำนายพยากรณ์อากาศจนการปลูกพืชพันธุ์ได้ผลดี ก็มามอบอาหารและสิ่งของต่างๆให้แก่นางยักษ์เพื่อขอให้ช่วยด้วยเหมือนกัน จนนางยักษ์มีความสัมพันธ์ที่ดีกับชาวเมืองในท้องถิ่นนั่นเอง เรื่องนี้คือตัวอย่างที่ว่าแม้จะเคยมีผู้จองเวรต่อเรา แต่เราสามารถหยุดการจองเวรนั้นได้ด้วยการทำความดีซึ่งกันและกัน หรือหมั่นแผ่เมตตาจิตและมีความกรุณาช่วยเหลือกันอยู่เสมอ ในคัมภีร์ธรรมบทยังยกตัวอย่างผลของอกุศลกรรมอีกว่า การที่เราประสบความทุกข์ไม่ใช่เพราะมีเจ้ากรรมนายเวรคอยจองเวรหรือบันดาลสิ่งไม่ดีกับเรา แต่เป็นเพราะกรรมที่เราได้ทำมาเอง โดยเล่าถึงพระภิกษุ3กลุ่มได้เจอเรื่องราวประหลาดระหว่างเดินทางมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระภิกษุกลุ่มหนึ่งเล่าให้ฟังว่าไปฉันอาหารที่บ้านโยมท่านหนึ่ง ต่อมาเกิดไฟติดลุกขึ้นมาในครัว เปลวไฟได้ลามไปจนกระทั่งติดเศษหญ้าที่มุงหลังคาอยู่ เศษหญ้าที่ถูกไฟไหม้ลอยขึ้นไปบนอากาศ แล้วก็ไปพันคอ เผาไหม้อีกาตัวหนึ่งที่บินผ่านมา ตกลงมาตายที่กลางบ้านพอดี ภิกษุอีกกลุ่มหนึ่ง เดินทางมากับเรือสินค้า เรือแล่นต่อไปไม่ได้ คนเลยจับฉลากสุ่มหาคนกาลกินี หรือคนที่ทำให้ดวงซวยว่ามีอยู่ในเรือหรือเปล่า พบว่าภรรยาของกัปตันเรือเป็นคนกาลกินี กัปตันจึงสั่งให้คนจับภรรยาตัวเองลอยลงทะเลไป แล้วสั่งให้เอาหม้อใส่ทรายผูกคอถ่วงน้ำให้นางรีบๆจมน้ำลงไปด้วย ส่วนภิกษุอีกกลุ่มหนึ่งมีอยู่7รูป ไปพักที่ถ้ำแห่งหนึ่งระหว่างเดินทาง อยู่ๆก็มีก้อนหินมาปิดปากถ้ำ คนในหมู่บ้านกับพระในวัดใกล้หมู่บ้าน ก็พยายามหาวิธีช่วยก็ช่วยไม่ได้ แต่พอผ่านไป7วัน หินก็กลิ้งพ้นปากถ้ำไปเอง พระภิกษุเหล่านี้ต้องอดอาหารตลอด7วัน เมื่อได้มาพบกับพระพุทธเจ้า ก็ได้กราบทูลเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าพวกตัวเองไปเจออะไรแปลกประหลาดมาระหว่างเดินทางกันบ้าง และอยากรู้ว่าเป็นเพราะกรรมอะไรที่ทำให้แต่ละบุคคลได้เจอเรื่องราวเหล่านี้ พระพุทธเจ้าจึงทรงเล่าว่า นั่นเป็นกรรมของสรรพสัตว์ที่ได้ทำเอาไว้เอง อีกาตัวนั้นในอดีตเคยเป็นคนเลี้ยงวัว เพราะโกรธที่ฝึกวัวไม่ได้สักที เพราะวัวนั้นเอาแต่นอน จึงเอาเศษหญ้ามากองสุมที่วัวตัวเอง แล้วก็เผาให้วัวตายทั้งเป็น ด้วยอกุศลกรรมนี้ทำให้เขาต้องถูกไฟไหม้ตายมาตลอด7ชาติ รวมถึงชาติที่เกิดเป็นอีกาด้วย ส่วนสตรีภรรยาของกัปตันเรือในอดีตเคยจับสุนัขตัวหนึ่งผูกคอมันกับหม้อน้ำแล้วก็จับสุนัขถ่วงน้ำตาย ทำให้เธอต้องตายจากการถูกโยนลงน้ำแบบนี้มาตลอด100ชาติ ส่วนพระภิกษุ7รูปที่ถูกขังอยู่ในถ้ำในอดีตเคยเป็นเด็กเลี้ยงวัวจับตัวเงินตัวทองตัวหนึ่งขังไว้ในจอมปลวกคิดว่าจะปล่อยในวันรุ่งขึ้นแต่ก็ลืมจนกระทั่งผ่านไป7วัน พอถึงวันที่7ก็นึกขึ้นได้จึงรีบไปปล่อยตัวเงินตัวทองนั้น ตัวเงินตัวทองนั้นไม่ตายแต่ต้องอดข้าวตลอด7วันจนผอมโซ ด้วยอกุศลกรรมนี้ ภิกษุทั้ง7รูปแม้จะไม่ต้องถึงตายจากกรรมเหล่านี้แต่ก็ยังได้รับความทุกข์ทรมานจากการอดอาหาร7วันเหมือนตัวเงินตัวทองที่พวกตัวเองเคยจับขังไว้ในอดีตชาตินั่นเองและจะต้องอดอาหารแบบนี้ถึง14ชาติมาแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสเล่าเรื่องราวจนจบแล้วจึงตรัสสรุปว่าคนจะหนีไปอยู่บนฟ้าหนีไปอยู่กลางทะเลหรือว่าอยู่ในภูเขาก็ย่อมหนีกรรมของตนเองไม่พ้น จากคำสอนนี้หมายความว่าแม้เราจะไม่มีเจ้ากรรมนายเวรคอยตัดสินความผิดอะไรเลยแต่อกุศลกรรมที่เคยทำมาก็จะต้องกลับมาตอบสนองเราในรูปแบบคล้ายๆกันอยู่นั่นเอง ดังนั้นไม่ว่าเจ้ากรรมนายเวรจะมีอยู่จริงหรือไม่ก็ตามพระพุทธศาสนาก็เน้นสอนให้เราละเว้นความชั่วและทำความดีทำจิตใจให้สงบผ่องใสไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่นเพื่อให้เราได้บำเพ็ญบุญกุศลและสร้างบารมีธรรมจนถึงที่สุดได้ปฏิบัติธรรมและบรรลุธรรมพ้นจากสังสารวัฏหรือการเวียนว่ายตายเกิดในที่สุด นี่คือจุดมุ่งหมายของคำสอนพระพุทธเจ้านั่นเองครับ สุดท้ายนี้หวังว่าทุกคนจะได้เข้าใจความหมายของคำว่าเจ้ากรรมนายเวรและเรื่องผลของกรรมได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกด Subscribe ให้กับช่องสามารถสนับสนุนช่องนี้ได้โดยช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยครับสำหรับวันนี้กระผมโชกุนขอลาไปก่อนขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจะมีแก่ทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ